โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยสกุลกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเล่นตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง นะฮะ ใน patch หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ บนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะอ่าคลิปนี้จะทำมาเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับในการซื้อนะฮะท่านผู้ชมเจ้าตัวเกมเกมนี้กับเครื่องเครื่องนี้นะท่านผู้ชมนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นได้กี่ เอฟ พี เอส กราฟิกเป็นยังไงบ้าง เล่นต้องใช้อินเทอร์เน็ตไหมเล่นได้กี่คนนะ แล้วก็มีภาษาอะไรบ้างในเกมนี้นะท่านผู้ชมอ่าก็เอ่อเราจะเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ ตอนนี้ราคาถูกมากนะครับ มือสองอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะ มือหนึ่งอยู่ประมาณอ่า ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะท่านผู้ชมนะ เป็นมือหนึ่งค้างสต็อกนะท่านผู้ชมเนาะมีประกันด้วยนะครับ ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มากับแบตเตอรี่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เล่นในได้นานสูงสุดอ่า สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมงในส่วนของ สามสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะอ่ะก็เราจะมาลองเล่นกันดูเกมนี้นะครับเกมนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ แบบตลับนะ ก็เล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch สอง Nintendo Switch Lite โอ แอล อี ดี เล่นได้หมดเลยนะครับ เสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะ ถ้าอัปเดต patch มันก็จะมีตัวเสริมตัวอะไรเข้ามาแล้วก็ลื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะก็เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวเกมเกมนี้เนาะอืมเอาล่ะคนดูนะฮะ ก็เกมนี้นะครับไม่มีภาษาไทยนะ มีแต่มีแต่ภาษาอังกฤษที่เป็น เมนูนะครับ ยู ไอ อะไรพวกนี้กับ Voice ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นไม่มีให้ปรับกราฟิกนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็รันได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับท่านผู้ชม แล้วก็กราฟิกเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะครับ เกมนี้นะครับถ้าเล่นแบบออนไลน์ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะ เล่นแบบปะทะกับคนอื่นอ่ะเออออนไลน์ต้องใช้อินเทอร์เน็ต แต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเราหนึ่งปะทะหนึ่งก็คือเล่นได้สองคนอ่ะต่อจอยเสริมอ่ะเล่นได้ ก็จะเล่นได้ประมาณเอ่อเล่นแบบไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เป็นแบบ local นะมันจะมีในส่วนของ Story Mode วี เอส Mode นะฮะ แล้วก็ online match อันนี้ต้องใช้เน็ตนะ online match แล้วก็ The Path of Demon Slayer นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นภาคของอาเนซึโกะนะท่านผู้ชมนะ โอเค อ่ะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มีเป็น Story Mode ก่อน ผมมาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องให้ดูกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่างจ้อย โอเค อันนี้เจอกับ อ่า ดาคินะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อิ่มเปร่เลยแหละ บอกเลย มาเลยฮะ รอก่อน รอก่อน โอเค แก้ว ลงมา นี่ โอเค อิโนสุเกะ นี่ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนี้เลย สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ภาพไม่ถือว่าขี้เหร่นะ ไม่ได้แตกละเอียดนะท่านผู้ชม มองเห็นแล้วก็ชัดอยู่นะครับ มีการ optimize ออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ ตัวนี้เครื่องเล่นน้ำหนักเบานะ กด แซด อาร์ ดูก่อน ชวิงแดงๆอยู่ไหนอีก โอเค อยู่ข้างล่าง บันไดอยู่ตรงไหน สวยตรงนี้ ฟึบ มุดลงไป โอเค ฉันเจอแล้ว จะรูนี่ เอาละเตรียมตัวลุยฮะ หมุนมาแล้ว ชเวง ฮึบ โดดหยองหยองก่อนคนดู ย่าอือ เฮ้ยโอ้โหหลบได้ นี่ สวย ฮึบ อ๋ออือ สวย มาดิครับ นี่ มา อือ ฮึบ โอเคคนนะ อ๋ออือ สวย เฮ้ย นี่ อุ้ยโอ้โห สวยส่งนินจาเข้าไปครับ นี่ มันโมโหมันโมโหคนดู อ๋ออือ แดชลบแดชลบ อ๋อโอ้ โดน เรียบร้อย มาสิ ว้ายโดนจนได้ อืม ปึ๊บลงไปครับ นี่เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ
生きては返さないからね。
โอเคอันนี้เป็นในส่วนเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ คิมิสโนะไยบะ เฮ้ยอะไรนะ บาก ไปเลยครับคนดู อือหืออันนี้เป็นทันจิโร่บ้างนะท่านผู้ชมนะรอบนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับผมจะกลับไปเล่นอ่าออกจาก story mode นะไปเล่นแบบอ่า วี เอส mode นะครับ หวานจอยหวานจอย ชึบ โอเค ลู่เหลืองลู่เหลือง แก้ว ออกมาฮะ นี่ วี เอส mode นะครับ เหมือนจะมีมุซันมาแล้วผมจะเล่นตัวมุซัน เอาเอากดผิด ออกมาก่อนออกมาก่อน นี่ วี เอส Mode โอเค ไป มาฮะ ไหนมูซันเรานี้ จาบุซึจิมูซัน วัตชิวะวัตชิ ไปลุย อ่าไหนก็ได้เลือกมา ไหนนี้แล้วกันสว่างสวัยดี ไปเลยครับ เย้ ตวง เฮ้ย นี่อุ้ย สวย เออเออ นี่แน่ เออเออสวยอุ้ย นี่ถีบมา นี่ นี่สวย สวย มูซันนะแบบแดดโคตรดีอะคนดูแบบมันเวลามันเดินมันเป็นแบบเงาดำๆมืดๆอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทันจิโร่อื้อ สวย นี่อุ้ยไม่โดน อืมอืม สวยเรียบร้อยครับจบเกม แต่เสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะถ้าเป็นตัว ตัวไลท์นะท่านผู้ชม มาดิ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสวย หวานจ้อย เอออือ เรียบร้อย ตูม โอ้แรงจัด โคตรแรงมันดู นี่เรียบร้อยครับ ไอ้ skill L นี่ เป็นแบบ skill อสูรนะท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ได้อยู่นะ skill โลหิต นี่นี่ โอ้เวลาเดินมันแบบ warp ดำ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 มาเลยอะเปิบหลบได้สวย นี่อือ นี่นี่นี่ไปไหนล่ะ เอออือ เออ ฮึบ โอ้ นี่นี่สวย โดน skill อีกรอบนึงครับ ulti มูซัน เออ บรูม อือ หวานจ้อย เฮ้ย นี่นี่ โอ้โห โอ้ย นี่เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง กับเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะ ก็แผ่นเกมตัวนี้นะครับเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch Lite หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ Nintendo Switch OLED นะอ่าแล้วก็ ราคาประมาณ พันแปดร้อย นะ ประมาณนั้นแหละแผ่นนะครับ แบบตลับเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะ ไม่มีภาษาไทย มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาคภาษาญี่ปุ่นนะสำหรับใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า